หนีหนีหนี โอ้โห เต่าด้วย เฮ้ได้ตัวอะไรไหมเนี่ยอยู่ในรูนี่อยู่ในรูนี้ เฮ้ย ได้ปู โอ้ทะเล ทะเลสวยจัง โอ้ เย็นสดชื่นโอ้โห อุ้ย <laughs> น้องภพตักทรายใส่น้ำแล้วนะ เต็มน้ำยังครับเต็มยัง เต็มแล้วเหรอ อ่า โอ้ เต็มแล้วใช่ไหม อาคม โอ้คลื่นลมแรงมากเลยนะ โอ้โหดูดูดูมันม้วนดูมันม้วนอ๋อยอ โอ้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  หนีหนีหนี อะไรลูก โอ้เป็นไรล่ะเปื้อนทรายล้างได้ โอ้โห ฟูซ่า
แม่
อ้าว เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อ
คืออะไร
อ๋อลูกมะพร้าวนั่นน่ะ โดนคลื่นซัดมา
มันจะจืดน่ะ
ฮะ
ยาย
จะไปเก็บ เดี๋ยวค่อยไปเก็บลงให้ฝนหยุดก่อนตอนนี้ฝนตกนะคะ
Okay.
น้องภพครับตอนนี้ลมมรสุมกำลังมาเลยนะโอ้นั่นน่ะทะเลกำลังแบบ โอ้ปั่นป่วนเลย โอ้ลมแรงอ่ะแล้วก็คลื่นแรงด้วยนะ มันมีอะไรปลิวมาพัดมาชายหาดเต็มเลยน่ะน้องภพ เห็นอะไรเนี่ยอันนี้ลูกมะพร้าวเหรอลูก โอ้นี่ไงนี่ไงที่น้องภพมองอยู่บนที่พักเราอ่ะเห็นอ้าว <laughs> กิ้งลงแล้ว อุ้ยน้ำซัดน้ำซัดเห็นไหมลูก น้ำซัดกิ้งกุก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 เลยอะ หลังมรสุมแล้วว่าเหมือนจะมีอะไรถูกพัดมาแถวเนี่ยชายหาดเยอะแยะเลยอะเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเนาะ โอ้มาถึงนี่เลยนะเนี่ย น้ำขึ้นน่ะน้ำขึ้นบ้านเราอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าคลื่นมันไปถึงชั้นนั้นนี่ก็หน้าบ้านเลยนะเธอ ดูดูละอองทางนู้นนะนะเป็นฟองแบบขาวๆอ่ะ
เดินเดินไปสำรวจกันดีกว่าไป
โอ้โห ขึ้นมาถึงนี่เลยอะ เหมือนมันพยายามจะเอื้อมมา <laughs> เนี่ยเนี่ยเหมือนหิมะเลยอะ เดี๋ยวเราไปสำรวจทะเลกันดีกว่าลูกว่าตอนที่มรสุมมาเนี่ยมันมีอะไรโดนพัดมาบ้างป่ะโอ้โหนู่นขึ้นมาถึงบนนู้นเลยอะเฮ้ยจริงๆแสดงว่าเวลาคลื่นสูงมันมาถึงนี่นี่เราเตรียมอุปกรณ์มาด้วยนะเห็นไหมน้องภพนี่มีเบ็ดเออเผื่อจะเจอตัวอะไรนะเราจะได้ตกกลับไปเลยนี่เอาถังมาใส่ด้วย อุ้ยรูอะไรอะ มีงูทะเลหรือเปล่า อยู่ในร่องนี้ไหมอ่ะ
รูปู
มีปูเหรอ
ปูตกปูก่อน
มีปูอยู่ในรูไหมลองดิลองดิลองหย่อนไปในรูดิมันจะได้ตัวอะไรพามาไหม ได้ตัวอะไรไหมตัวอะไรไหมนะ เดี๋ยวเราจะได้ตัวอะไรไหมเนี่ยอยู่ในรูนี้อยู่ในรูนี้ เฮ้ย ได้ปูได้ปูเย้เฮ้ยมีปูอยู่ในรูจริงๆด้วยอ่ะ เฮ้ยมันมาพร้อมคลื่นหรือเปล่าโอ้ปูใส่ตะกร้าเออ เฮ้ยหนีบมือด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูไปทางนู้นสิ โอ้โห โอ้โห น้องภพเห็นเปล่า
ว้าว
เต็มเลยโอ้โหตกปลากันน้องภพมาโอ้โห โอ้โห โอ้โห ปลาลอยปลาลอยเดี๋ยวคลื่นมันจะมาเอาไปอีกนะเฮ้ยรีบตกเร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันขึ้นมาสูงมากอ่ะ นี่มันซัดมาถึงนี่เลยนะ เต่าด้วย เฮ้ได้เต่าแล้วเออ โอ้ขึ้นซัดพลุบพลุบเลย เออเก็บเอาเลยง่ายกว่า <laughs> อะจุ๊บนะ โอ้ มะพร้าวลอยอะลูกกิ้งกระลุกกระลุกกระลุกนนนนซัดมาแล้ว <laughs> วิ่งหนีวิ่งหนี โอ้ย โอ้ ลูกมะพร้าวมันสนุกนะเล่นคลื่นใหญ่เลยดุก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 อยู่ตรงนู้นอ่ะ มันโตคลื่นอ่ะ